ก็สวัสดีครับนี่ก็จะมาสอนทำรูปกระดาษฉีกนะครับผมมีเพื่อนนะในเพจทักมานะฮะ ว่าทำกระดาษฉีก แบบนี้นะฮะผมเป็นไหม ก็ทำง่ายมากครับผมทำเองได้ครับแล้วผมแจกแจก แจก mockup เอาไว้ทำด้วยนะฮะ อืม เริ่มเปิด Photoshop มาเลยครับนี่ผมผมทำลางๆไว้แล้วนะ แต่ว่าผมจะทำให้ดูใหม่ กด Ctrl N นะครับผมจะใช้ ใช้เป็น Custom นะครับ ปรับเป็น Custom ตรงนี้ พันห้าคูณพันห้าหรือสามพันคูณสามพันก็ได้นะครับผม ผมใช้เอาสามพันคูณสามพันนะ Resolution นะครับหนึ่งร้อย นี่ไม่ต้องสนใจมัน ถ้าอยากได้ชัดๆก็ไปปรับเอา ยิ่งสูงยิ่งชัดนะครับผมแล้วกดโอเคไปเลย เปิดขั้นแรกนะครับผมเราก็จะหารูปมา ผมก็ขออนุญาตพี่ ยูบอย ที เจ ด้วยนะครับผม แล้วมาขยาย ก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามก็สนใจในผลงานที่ผมทำนะผมก็จะทำมา บอกเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เอา texture กระดาษมาใส่ เป็นตัวนี้ นี่ดีกว่า ปึ๊บ อ่า โอเคแล้วเราก็กด Ultimate นะฮะผม แล้วก็คลิกลงไปคลิกขวาก็ได้ครับ คลิกขวาแล้วก็ ตรงนี้ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไร Ultimate Ultimate แล้วก็กดคลิกลงไปเลยปึ๊บ เห็นไหมสังเกตว่ามันจะไปปิดภาพพี่ทีเจเขาเห็นไหมให้ตรงรูตรง normal ตรง opacity เนี่ยข้างๆกัน ครับไปที่ overlay เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ไปที่จะมองว่ามันสว่างเกินใช่ปะแล้วไปที่ image นะครับผมแล้วมาที่ adjustment level ครับ ก็ให้มันมืดลงมาหน่อย โอเค ปุ๊บทีนี้ กระดาษฉีกใช่ไหมเราทำให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เลือกมา นี่ ผมมาหยิบมา บึ้ม แล้วก็ชิดในเลยครับชิดในเลยครับผมชิดในเลย
กลับมาขอคืนวันเก่า
กดอันนี้ออกแล้วก็ copy มาครับผม สองสามอัน แล้วก็เปลี่ยนสีครับ ดับเบิลคลิกไป แล้วมากดที่ color overlay นะครับผม เปลี่ยนเป็นสีดำครับ ลากลงมา โอ้สามอันนี้ไปตรงเนาะ โอเค ตรงแล้ว ทีนี้เราก็ เอารูปนะครับผม ปรับเป็นอันนี้นะฮะ ปรับกดตามนะครับผม คลิกขวาแล้วมาตรงนี้นะครับ layer style ตรงนี้นะข้างล่างเอาว่าอะไรไม่รู้ ทำตามแบบพอนะครับผม แล้วก็กด ultimate นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาที่อันที่สองนะ ทีนี้เราก็เอารูป พี ที เจ กด copy มา รูปใครก็ได้ครับผม รูปตัวเองไง อ่ะ นี่เราก็มาเพิ่มขยายใหญ่เอา ซูมเข้าซูมออกนี่ผม control บวกกับลบแล้วนะ นี่ปุ๊บ ใหญ่ไปปะ นี่เราก็เอียงๆนะ
ไม่มีใครอยากลืม
เพิ่ม
เรื่องที่เราอยากจำ
อาจจะไม่เหมือนตรงที่ผมทำนะ ว่า องศาในการทำมันไม่เท่ากันใช่ปะ นี่ผมอาจจะพลิกมาทางนี้ แต่อันนี้ผม พลิกมาทางนี้ จะพลิก จะพลิกก็ได้ครับ ผมกด Ctrl T นะผมแล้วก็คลิกขวา แล้วมาที่ตรงนี้ horizontal เลยนะครับผม ปรับไป อ่า เนี่ย มันมาทางนี้แหละ นี่ครับ มันจะเสียเวลาปรับอีก เวลาเราพลิกก็ แบบเดิมก็ดีแล้วไอ้กล้อง <laughs> อ่ะ ได้ละ สมมติว่าได้นะ <laughs> ก็ไม่มีสีออกนอกไปนะครับผม วิธีที่มันไม่มีกระดาษโผล่มาให้เรามาคลิกที่อันล่างที่เราเอาไว้อันแรกนะครับผม แล้วก็ลากออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันล่างอยู่นี่ อ่า เนี่ย มันมีแล้วใช่ไหม แล้วกดดับเบิลคลิกไป เราก็ไป drop shadow ให้มันมองเห็นนะครับผม ว่าเรามีนะ อ่ะ งาน drop มาแล้ว นี่ ผมก็จะปรับเป็นสีแดง โทนนี้แหละครับผม ปึ๊บ เห็นไหมมันทำง่ายครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วผมจะแต่งให้มันสวยกว่านี้ ผมก็ไปที่ทางสีนะครับผม แล้วก็ดูดลายสีเสื้อ พี ที เจ เข้ามา นั่นให้เป็นสีที่มันแบบ เข้ากับนี่ได้ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เพิ่มสีไปครับ ที่ว่ามันมีรูปหลุดออกมานี่ไม่ได้ไม่ต้องงงนะครับผม เพราะว่านี้มันหลุดจากกัน เราก็กด Ultimate ไปเลย ถ้าใครไม่หลุดก็ทำตามต่อไปเลยครับ แล้วก็คลิกเหมือนเดิม กลับเข้ามาแล้ว เราก็เอา นี่มาใส่โปะ ขยายขยาย แบบนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ เราก็ปรับปรับไปที่ อืม นี่ครับผม ตรงนี้ฮะ เราก็ปรับนี่เลยแปดสิบ ก็จะเป็นรูปกระดาษฉีกๆนะฮะ นี่เรามาตกแต่งเพิ่ม แล้วก็ มาเพิ่ม แล้วก็กด นี่ครับผม คอนโทรล ที คลิกขวา แล้วทำตามผมไปเลยครับผม ประมาณนี้ มันก็เหมือนไอ้รอยกระดาษขาดแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม เดี๋ยวรอบหน้าผมจะสอนทำปกอันนี้นะ แบบเนี้ย แม่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม รอบหน้าผมจะสอนทำปกแบบนี้เลย ก็สวัสดีครับ